สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย พบกันอีกแล้วนะครับช่วง บ่าย เรามาจาก อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับมาต่อ อาร์ บี หนึ่งห้าสาม เป็นลายปริ้นนะครับ ตรงนี้ ถมดินนะครับ จากห้าสองมาห้าสามเป็น เป็นดินนะครับถมเป็นสันดินแล้วก็ห้าสามไปห้าสี่ก็ นะครับเป็นแนวดินไป จากห้าสี่ไปห้าห้า ก็เป็น เนินดินนะครับ สามช่วง นะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับชมชมวิวไปนะครับ มีสองงานนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าสาม สองต้นนะครับ ทั้งหมดก็เป็นมีสี่ต้นนะครับ วันนี้มา ให้ลายปริ้นนะครับ นี่ครับ พามาชมแนว ด้านสูง นะครับ เราอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งห้าสามนะครับ จากหนึ่งห้าสามไปหนึ่งห้าสี่ นู่นแหละเห็นเสาไกลๆนู่นแหละนะครับ เป็น ถมดินนะครับ ห้าสี่ห้าห้าก็ถมดิน จากห้าห้าไปห้าหก เป็นช่วงสถานีนะครับ ตรงนี้ จากหนึ่งห้าสองมาหนึ่งห้าสามนะครับ นี่แหละกำลังถมดินถมเท่าต้นเสาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นะครับใช้เวลานาน ชมวิวไปด้วยนะครับบรรยากาศ ทุ่งนาเริ่มสวยแล้วนะครับ ครับเก็บวิวเก็บอะไรฝาก ท่านผู้ชม เราอยู่ อาร์ บี หนึ่งห้าสาม มันหวายนะครับเขตบ้านจำป่าหวาย สองงานนะครับ ถือภาพไว้เป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับงานแรก หลายปิ้น ไป ชมหัวที่สองนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ อีกงานหนึ่งหัวที่สองก็ต้นถัดไปนู่นนะครับ ต้นที่ยังไม่มีคนขึ้นนู่นนะครับ ตามมาครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นบรรยากาศสวยๆ ต่องานที่สองนะครับ สองงาน อาร์ บี หนึ่งห้าสาม เป็นช่วง สี่ต้นนะครับมีสี่ต้น งานที่สอง นี่ครับมีเสาสี่ต้นเนี่ยแหละครับเป็นแบบเมนสองตัวแล้วก็เสาสองต้น ต่องานสามเลยนะครับ สามน่าจะเป็นสี่งานนะครับตรงนี้ นี่ครับ ต้นต่อไป รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งห้าสามครับ คักนะครับรถดิน ที่สาม ทุ่งนาสวยๆนะครับ เช็คแบ็คโฟนะครับ นี่ครับบรรยากาศ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม เป็นคันดินนะครับ ห้าสามไปห้าสี่ก็เป็น คันดิน ห้าสี่ห้าห้าคันดิน ห้าห้าห้าหกคันดิน ห้าหกไปห้าเจ็ดเป็นต้นเสานะครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับรถไฟไทยนะครับ ชมมุมนี้กันบ้าง ครับ อาร์ บี หนึ่งห้าสามนะครับ เราก็จะเห็นเสา หนึ่งห้าสองอยู่นู้นแหละครับ นะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง พร้อมด้วย ทุ่งนาสวยๆ ช่วงบ่ายๆ สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาที เราอยู่ อาร์ บี หนึ่งห้าสามนะครับ สี่งานเลยนะครับก็เก็บ เสาสีต้นนี่แหละนะครับ มาให้หลายปริ้น ครับ ตรงนี้เป็น หนึ่งห้าสามเป็นหนึ่งห้าสี่ นะครับ ให้หลายปริ้นนะครับแป๊บเดียวนะครับต้นละสักสิบ ห้านาที นะครับช่วงบ่ายๆก็ได้สักคลิปนึงนะครับเพื่อ เอาไปฝาก ท่านผู้ชมนะครับอัปเดตการก่อสร้างทาง รถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับ ชมได้หลายมุม เนี่ยครับถมดินจนถึงหัวเสา นะครับแล้วก็จะ ปู อะไรลงหิน ลงหมอนแล้วก็วางราง ตามลำดับตามสเต็ป อีกนานนะครับอีกนานนะครับ อีกเป็นปีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปีเจ็ดหนึ่งเราจะเห็นขบวนรถไฟ ครับ ที่วิ่งอยู่ ไปเชียงรายนะครับ ก็มี นายช่างจากรถรถไฟนะครับเป็นเสารถไฟ นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเราอัปเดต ทุกวันนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคึกคักนะครับรถดิน ช่วงฝนยังไม่ตกก็รถดินวิ่งได้อยู่นะครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับสี่งานนะครับช่วงบ่าย ไปนะครับโชคดีมีเงินใช้รักษาสุขภาพ ให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับหน้าฝนละ สวัสดีครับ